สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชมสมุนไพรสกุลจอกแหนนะครับ เป็นพืชน้ำครับ มื้อนี้พามารู้จักสมุนไพรสร้อยสุวรรณาครับ เป็นพืชน้ำดอกเหลืองสวยงามครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มากับคุณหมอออมสินครับพี่น้องครับ มาเบิ่งสมุนไพรพืชน้ำกันครับ ดอกสร้อยสุวรรณาครับพี่น้องครับ เป็นพืชสกุลจอกแหนนะครับ มีดอกสีเหลืองตามท้องไร่ท้องนานะครับ สวยงามครับ แต่น้องควายหลายนะครับ ดอกสร้อยสุวรรณนะครับ เป็นพืชสกุลจอกแหนนะครับ ดอกสร้อยสุวรรณาครับ เป็นพืชสกุลจอกแหนนะครับ สรรพคุณของเขาครับ สมุนไพรสรรพคุณของเขาครับ สร้อยสุวรรณา เป็นสมุนไพรแก้ไข้แก้บวมนะครับ
แล้วก็
เป็นสมุนไพรแก้ผดผื่นคัน เป็นสมุนไพรแก้ทางเดินปัสสาวะนะครับ ด้วยการใส่ทั้งต้นนะครับ ต้มคั้นเอาน้ำนะครับ
แม่นต้นมันบ่พี่ติ๊กนะ แม่นต้นมันบ่พี่ติ๊กนะ อันเขียวๆนี่เนาะ
แม่นครับ เป็นพืชสกุลจอบแหนนะครับ
เพราะว่าทั้งอันนี้คือดอกมันนะครับ เหลืองๆเนาะ
ครับ
แต่ต้นมันทางใต้นะครับ เป็นสาหร่าย เป็นจอกแหน เห็นบ่ครับ เขียวๆ
ครับ
เนาะ ตัวที่มันต้นๆเนี่ยก็คือมันเกาะน้ำซื่อๆ
ครับ
แต่ที่จริงต้นมันเขียวเนาะพี่ติ๊กเนาะ
ครับ
แต่ก็ในตำราพื้นบ้านอีสานนะครับ ก็ใส่ทั้งต้นนะครับ เอามาต้มแล้วก็คั้นน้ำ เอามากินเนาะคุณผู้ชม แก้คนที่เป็นโรคเลือดนะครับ มาบำรุงเลือดโดยตรงเลยเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวสิถือกล้องให้พี่ติ๊ก พี่ติ๊กลองเอาจับขึ้นมาเบิ่งดู มันเป็นจังใด เนี่ย ให้เบิ่งนะครับคุณผู้ชม
เป็นพืชสกุลจอบแหนนะครับ
นี่นะครับ เป็นจังซี่นะต้นเพิ่น อันนั้นคือดอกเพิ่นเด้ครับ
ครับ ดอกของเขาครับ
แล้วถ้าพี่ติ๊กลองเอาต้นนี้มันติดดอกมาดู นี่
ครับ
ติดดอกมานำนะครับ
ครับ
เผื่อลางคนที่สงสัยว่ามันแม่นอันเดียวกันบ่ ครับ มันคืออันเดียวกันนะครับ
ครับ
คืออันเดียวกันเลย
ในตำราภาคกลางนะครับ ใส่แก้ไข้แก้บวมนะครับ
แล้วก็แก้โรคทางเดินปัสสาวะ ก็คือคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับอันพวกเยี่ยวเป็นเลือด เยี่ยวมีกลิ่นเนาะ
ครับ คุณหมอครับ
แล้วก็คนที่แบบปัสสาวะขัดนะครับ เขาเรียกว่าโรคทางเดินปัสสาวะรวมทั้งหมดเลยนะครับผม
คุณหมอออมสินบรรยายให้นะครับ ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ก็มากับคุณหมอออมสินนะครับ มื้อนี้พามารู้จักสมุนไพรพืชสกุลจอกแหนนะครับ สร้อยสุวรรณาครับ ชื่อม่วนๆ ครับ เป็นชื่อพระราชทานนะครับ เป็นไม้สีเหลืองนะครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ